Fashion Week เป็นไงครับรู้สึกที่ไปกันมาเป็นไงบ้างตื่นเต้นขนาดไหน
คะ ก็รู้สึก รู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่า ครัวซองต์อร่อย ค่ะ
ก็ตื่นเต้นดี ตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจมากที่ทาง Dior เชิญไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งสองคน
อืม
เราก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้เราแบบว่าไปถึงในจุดนั้นได้
อ่า มันแบบเกินเกินฝันเกินคาดเราไหมว่าเฮ้ยได้ไปแบบ global ขนาดนั้น
เกินคาด
ด้วย เกินคาดใช่
เกินคาดมาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่า กาลครั้งหนึ่งในชีวิต หลิงหลิงคอง จะได้ ไป ปารีสกับ Dior ซึ่งจริง ๆ ต้องบอกว่า ก่อนเข้างานอะหลิงคือ คือมึนมาก เหมือนตื่นเต้นจนมึน
ใช่วัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่วันนั้นพี่หลิงแบบตื่นเต้นมากแล้วก็ด้วยความที่คนเยอะด้วยเมารถด้วย
คนเยอะด้วย เมารถด้วย
มึนไปหมดเลยนี่ก็นั่งหงไทยอยู่ปารีสเลย
อืม ใช่ หงส์ไทยได้เกิดขึ้นในปารีสแล้วก่อนโชว์
เออ เอออย่างอย่างอย่างออมได้บอกอะไรกับพี่หลิงบ้างตอนที่บอกเฮ้ยไม่ต้องตื่นเต้นนะปลอบประโลมอะไรกันไหม
ใช่ครับ
มีปลอบกันไหมแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องตื่นเต้นนะอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็ก็มีนะมีก็แบบไปแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเช็คกันว่าแบบเอ้ยเราโอเคไหมเราโอเคยังอะไรประมาณนั้นก็ช่วย
เออ
ใช
ช่วยกันดูค่ะ
่ช่วยๆ
ครับ
ช่วยช่วย
กันอยู่
เดินไปด้วยกัน
อืมจะมีโอกาสได้แบบช้อปปิ้งหรือได้เที่ยวต่อไหมฮะหรือว่ากลับเลย
ไม่ไม่มีไม่มีโอกาส
เอ๊ะเรามีไหมไม่มี มีโอกาสซื้อขนมอย่างเดียว
ได้ ได้แวะซื้อขนมที่แบบหลิงอยากกินร้านหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็กลับ เพราะว่า เพราะว่า schedule ค่อนข้างที่จะแน่นมาก
เออ
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ หนัก ๆ ก็คือไปทำงาน ไปดูโชว์
อืม
ประมาณนี้ แล้วก็ แล้วก็กลับเลย
ใช่
ค่ะ
เป็นไงแบบงานหนักขนาดนี้มีเวลาได้แบบพักผ่อนหรือดูแลแบบเป็นไงบ้างฮะสุขภาพตอนนี้
โอ้โฮ ถ้านอนได้ก็นอน
เย
<chuckles>
jet lag อยู่ไหมอะ
ไม่ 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 Jet lag เลย บนเครื่องก็คือนอนสบายมาก
โอ้
แต่ก็ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ทำงาน คือ คือ ททำได้ก็ทำ
กะ
I love my job อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ I love we love my job
ใช
we love our job
่ อืม ก็ทำงานถือ ถือว่าหนัก แต่ว่า แต่ว่าในขณะที่หนักก็รู้สึกว่ามีความสุข อย่าง อย่างมีโอกาสไป Paris อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าแบบว่าสู้ตาย
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
สู้ตาย
อย่างอย่างหลังจากนี้ครับมันจะมีแบบงานที่อะไรที่คู่กันหรือโปรเจกต์อะไรแบบออกมาอีกไหม
มี มีเรื่อย ๆ ค่ะ อย่างเราก็มี จ อิเวนต์อย่างเงี้ยเรื่อย
อืม
ๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายทำซีรีส์เพียงเธอ แล้วก็มีแฟนมีตไปต่างประเทศเรื่อย ๆ ใช่ค่ะ
ครับไอ้แล้วผมช็อตเลยอะไรนะ
ชัดเลย
อ่าล่าสุดไอ้นี่ด้วยนาตาลาดเข้าชิงนาตาลาดด้วย ไม่เอา
อ่ะงั้นพี่ย้อนกลับไปที่ตอนที่ไปแฟชั่นโชว์เดียวอีกรอบหนึ่งเป็นไงชอบกับลุคที่แบบว่าได้ใส่กันอะไรยังไงกัน
เขาไม่เอา
โอ๊ยชอบ
แค่ไหน
ชอบลุกนั้นมาก
ใช่
ใช่ เราต่างคนต่างได้ ได้ลอง แล้วก็ได้เลือก
เลือก
แล้วเราต่างคนต่างก็เลือกชุดที่ไม่ซ้ำกันอีกเช่นเคยใช่ค่ะ
คือมันจะมีทั้งหมดมันตอนนั้นที่เราลอง เราลองกัน สาม ชุดหมายถึงสอง
ครับผม
คนอะ สาม ชุด ก็ลองวนกันไป สักพักหนึ่งหนึ่ง
อา
สอง สาม เลือกออกมา อะ เลือกคนละตัวอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ใช
แล้วดันเป็น่ตัวที่แบบมันเข้าคู่กันด้วยพอดี แล้วก็เป็นแบบ เป็น เป็น outfit ที่แบบแมตช์กันพอดีด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ใช
ก็ดีใจ ดี่ใจที่เรามี
ใช่
เรามีอะไรอย่างงี้เกิดขึ้นตลอด
รู้สึกว่าตัวเองใช่ รู้สึกว่าพอใส่ Dior แล้วรู้สึกว่าเข้ากับตัวเอง มันทำให้บุคลิกตัวเองดูดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อย่างไอเทมที่หลิงใส่ก็จะมีความแบบ มีความชิก มีความ cool แบบ All black look อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ
ซึ่งที่งานวันนั้นแฟนๆก็ไปหากันเยอะมากเลยเหมือนกันตอนนั้นเป็นยังไงบ้างได้เจอแฟนๆที่นู่น
ใช่ คือเราดีใจมาก
เออรู้สึกดีใจดีใจมาก
เราเจอแบบแฟน ๆ หลาย หลายเชื้อชาติมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มีทั้งไทย มี มีจีน มี แล้วก็มีคนที่อยู่ที่นั่นด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีที่เรา เรายังไม่แน่ใจอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่บินไปหาเราถึงอันนั้นมันไกลมาก แล้วก็ข้างนอกก็คืออากาศหนาว อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังยืนรอพวกเราอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องขอบคุณจริง ๆ ที่ไปให้กำลังใจเราถึง
ใช่
ตรงนั้น คือพอถึงตรงนั้นปุ๊บ มันมี พอมีคนที่ชูป้ายหลิงออม อย่างเงี้ย เราชื้นใจ เราเหมือนแบบเราเจอเพื่อนคอยอยู่ มันก็ดีใจ ปลื้มใจไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกอุ่น อุ่นใจ
อุ่นใจ
เรียกว่าแบบตอนที่ ตอนที่แบบเมารถ ใช่ไหม พอลงจากรถเห็นแฟน ๆ รู้สึกว่าหาย หายขึ้นมาทันที คือพยายามแบบว่า คือเรารู้ว่าเขารอเรานานอะ ใน ในอากาศที่เย็นมาก ก็พยายามแบบไปหาเขา อยู่กับเขาให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลายเป็นตอนนี้ชื่อหลิงออมคือไปทั่วโลกแล้ว
ย
หัวังหวังว่าจะได้ไปทั่วโลก
ง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ก็เป็นเริ่มต้นที่ดีที่ ที่เราได้ไป Paris กับ Dior ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีเหตุการณ์ที่ไปช่วยบริการนะคะที่โดนปากกาจิ้มตาหรือเปล่าใช่ไหม คนแบบว่าแห่ไปเออเป็นไวรัลเลย
ใช่จริง ๆ น่าจะน่าจะเป็น เป็นอะไรสักอย่างที่อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
คือ คือ เนาะ เอ่อ แฟน ๆ ก็ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่
ใช่ ก็ เอ่อ พอเห็นเราก็ เราก็หยุดห้าม เพราะว่า คือเขาไม่ได้ตั้งใจอะ แต่ว่าเราก็ต้องบอก เพราะว่าเขาไม่เห็น เพราะแฟน ๆ อยู่ข้างหลัง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่เห็นสีหน้าของบอดี้การ์ด เราก็เลยแบบว่าบอกเขาว่า
ใช่
เออ หยุดแป๊บหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแฟน ๆ พยายามให้เราแบบเซ็นลายเซ็น อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่หลิง
ซึ่งแฟน ๆใช่
อ่า
หลิงก็เลยแบบว่า stop stop อะไร
action เร็วมากเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่า เพราะว่าคือปกติโดยออกงาน อะไรอย่างงี้ หลิง หลิงจะสแกนรอบข้าง เพราะว่าหลิงกลัวมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่หลิงอะจะเป็นคนแรกที่เห็นอุบัติเหตุเสมอ เวลาแบบว่าเจอแฟน ๆ รอบ รอบรอบ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าแฟน
ใช
ๆล้ม
่
แม่โดนหลุดออกจากวง
เป็นคนแรกที่เห็นเนาะ
จะเป็นคนแรกที่เห็นเสมอ
เออ
และนี่ก็คือ ฮะ ฮะ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่
พอเราเห็นว่าบอดี้การ์ดเขาเจ็บอะ
แบบ
เราก็เลยรีบแบบฉีก
ใช่เราก็เร็วเหมือนกัน
ใช่ มีความ awakeness อะไรอย่างเงี้ย อาจจะอินกับตัวละครไปหน่อย ช่วงนี้ก็เป็นบอดี้การ์ดไง
เออ
เออ
ไม่แต่แสดงว่าสงสัยว่าพกกระเป๋าโดเรมอนหรือเปล่าเพราะว่ามีคือเราสามารถ
เออ
มีทุกอย่าง
ยื่นหยอดตาให้เขาได้นะตรงนั้นเลยออก
ไม่คือออมเป็นคนใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้วแล้วออมพกน้ำตาเทียมไว้ค่ะ
ยาหยอดไทย ใช่ ออมเป็นคน
ก็เลยรีบยื่นให้เขาอย่างน้อยแบบล้างๆๆๆน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็คิดอะไรไม่ออก ยื่นยื่นน้ำตาเทียมให้ก่อน
ใช่ ซึ่งดีมากเลย
มันเป็นการปรับอารมณ์เลยเนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับผม